ว เติมคิดตั้งนะครับ แล้วก็แม่จันเชื้อสุข เชื้อคำซาวนะครับเนาะ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลอันนี้ไปกับตนกับตั๋วไป ไปหน้า หื้อเจ้ากรรมนายเวรนะครับเนอะ ถัดนั้นมาหมายมีเมตตา อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลอันนี้ไปหื้อแม่อุ๊ยน้อย ป้ออุ๊ยตานะครับ 20 บาท ถัดนั้นมาหมายมีแม่บัวผัน ไทยใหม่ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลอันนี้ไปหานายอิน ไทยใหม่ ถัดนั้นมาหมายมีแม่แก้ว ใจบุญมี นายวัดที่รักนะครับ สมเสร็จนะครับ 100 บาท เจ้ากรรมนายเวรรวม 100 บาท ก็ขอเจ้าของบ้าน
ยังนะ ยังนะ